อ้าวพี่หอมใกล้เสร็จหรือยัง พี่ปลื้มแอบกินไปแล้ว
แต่มัน
<laughs> เฮ้ยพี่ปลื้มได้รูปผีเนาะ
พี่เราจะร้อง
เพื่อนๆดูนี่นะ เอามือผีโปะเลย <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวเด็กๆเด็กๆเคยเล่นเกมสควิดเกมแกะน้ำตาลกันหรือเปล่า
เค
พี่หอมกับอันดาไม่น่าจะเคยนะวันนี้เรามาเล่น
ย แต่หนูเคย
โอ้ยอันดาเคยเหรอ
อาดากับพี่ปลื้มเคยครับทำอะไรตรงนี้
วันนี้เด็กๆจะมาเล่นสควิดเกมแกะน้ำตาลกลางป่ากลางเต็นท์บนในเต็นท์เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้วันนี้มาเล่นกันดีกว่านี่เราเตรียมแผ่นน้ำตาลแต่อันนี้ไม่ใช่น้ำตาลนะจะเป็นเยลลี่น้ำตาลเหมือนสควิดเกมของจริงเลย
ครับ ใช่ค่ะ
ใครเดาตาสควิดเกมอันนี้ถูกจะได้เลือก
แต่มัน แต่
น้ำแผ่นน้ำตาลเป็นคนแรกอ้าวใครจะเลือกก่อน
หนูค่ะ
พี่หอมจะเอารูปอะไร
วงกลมค่ะ
พี่หอมเอาวงกลมนะพี่ปื้ม
สี่เหลี่ยม
พี่ปลื้มสี่เหลี่ยมพี่หอม
วงกลม
วงกลมอันดาสามเหลี่ยมได้ไหม
วงกลม วงกลม
โอเคเอามาหมุนแล้วนะเด็กๆคอยดูนะ
วงกลม วงกลม วงกลม
เดี๋ยวนะ
วงกลมวงกลมวงกลม
ดูครับดูครับได้อะไรได้อะไร
วงกลม วงกลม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 
ใครได้ก่อนจะมีสิทธิ์เลือกก่อน
วงกลม สี่เหลี่ยมเลย
สามเหลี่ยมเอ้ยสามเหลี่ยม
อันดา
อันดาได้เลือกก่อนอันดาจะเอาสีอะไร
สีส้ม
เลือกไว้เอามาอันอื่นมาให้เพื่อนๆเลือกเร็วอันดาจะเอาหนูเนาะสีส้มหนูเนาะใครแกะขาดจะโดนทำโทษนะเด็ก
ใช่หนูแกะแล้วค่ะ
ๆมาเลยพี่หอมแกะเลย
ถ้าแกะ
แตกเดี๋ยวจะโดนทำ
แกะไม่ได้โทษแม่มดอันนี้ที่ทิ้ง
กระดิ่งหรือเปล่า
หนูดูเหมือนหมวกแม่มดเลยอ่ะ
เหมือนหมวกแม่มดเหรออุ้ยพี่ปื้มได้รูปล่มว้าว
ล่ ม พี่ปลื้มต้องแพ้แน่
พี่ปลื้มได้รูปล่มพี่หอมขอดูให้ชัดหน่อย
แต่หนูดู
โอ้เหมือนหมวกแม่มดนะอันดาโอ้ได้อันดาได้รูปเดียวกับพี่หอมเลย
ว้า ว
ว้าว
เฮ้ยมันเหนียวมือ
อ้าวพร้อมหรือยังอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
พร้อมแล้วค่ะ
นี่เราจะได้มีดในการแกะ
หนูมีมีด
พร้อมหรือยังเด็กๆพร้อมแล้วเริ่มเอ้า
พร้อมแล้วค่ะครับ
อันดาแกะเลยแกะเลยพี่หอมแกะแล้วอันดาแกะบิดข้างอยู่ ดูพี่ปลื้มครับ จะได้รูปล่มไหม โอ้พี่หอมเหมือนจะเร็วมากเลยนะ
แต่หนูเอาไม่ออกอ่ะจะกิน
ดูของพี่หอมดิ อันดาต้องเจาะฝั่งนี้ลูก
ดึงออก เจาะ
อันดาต้องเจาะฝั่งนี้ครับ อ้าวพี่หอมใกล้เสร็จหรือยัง พี่ปลื้มแอบกินไปแล้ว
แต่มัน
<laughs> พี่หอมกินเลยเหรอ ได้เป็นรูปไหม ยังเป็นรูปอยู่ใช่ไหม
ครึ่งเลยอ่ะ
อ๋อพี่หอมกำลังเล็มอยู่พี่หอมบอกไม่ตัดแล้ว พี่ปลื้มล่ะถึงไหนแล้ว <laughs> ใช้มือเหรอ มีดหันดิ มีดหัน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 
ไปพี่จะชนะ
มีดหันหันมีดหันหัน
กี้มันเป็นดึงๆแบบที่
แกะเร็วนู่นพี่หอมจะเสร็จแล้วโอ้ดูของพี่หอมหน่อย
ก็มันไม่ออก เบอร์แตงโมเลยค่ะ
พี่ปลื้มถึงไหนแล้ว
ไปไหนแล้ว
พี่ปลื้มเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ออกไม่ออก
พี่ปลื้มทำขาดแล้วแน่เลยเพื่อนๆ
ไม่ใช่แล้วนะอ้าวพี่ปลื้มหายไปไหนแล้ว
พี่ปลื้มทำขาดหรือเปล่าหนีเราไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วนะคะมีของหายไปไหน
พี่หอมรีบแกะเลยพี่ปลื้มทำขาดแน่เลยมาเช็คดูก่อน ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไหนเราไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้อะ
เอาพี่ปลื้มเอาไปไหนแล้ววะเพื่อนๆ
แอบกินเข้าไปในท้อง
ฮะ
แอบกินเข้าไปในท้อง
อ้าว พี่ปลื้มทำผิดกติกาพี่หอม <laughs> พี่ปลื้มกินไปแล้วเพื่อน
อ้าว
ๆวันนี้เราเจอคนถูกลงโทษแล้วพี่หอมน่าจะชนะเลยครับเกมนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนขอดูหน่อย
มีดเหรอ
โอ้พี่หอมชนะโอ้โหงานนี้
แต่หนูไม่ได้แพ้เลย
อร่อยไหมครับเด็กๆอร่อยเลย
แต่ว่า
เราจะแข่งกันรอบสองครับอุ้ยอันนี้มันสีอะไรอ่ะ
สีเหลืองหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ สีส้มสีเหลืองหรอไม่ใช่สีเรนโบว์แบบเมื่อกี้นะ
เฮ้ย
เมื่อกี้มันสีเรนโบว์เลยนะ
ติดอยู่ในนี้
ติดอยู่ข้างในเลยเหรออันใหญ่เหรอ โอ้เหมือนจะอันใหญ่กว่าเมื่อกี้นะดูครับพี่หอมจะได้รูปอะไร
อันยอยสามเหลี่ยมนะคะหนูว่ากลับหลัง
สามเหลี่ยมเหรอ
ก็หามเหลี่ยมนะ
ของพี่หอมมาแล้วเพื่อนๆได้สามเหลี่ยมน่าจะง่ายนะอันเนี้ยพี่ปลื้มลองดุนดูพี่ปลื้มจะได้รูปอะไร
น่าจะง่ายนะคะ น่าจะง่ายนะ
เฮ้ยพี่ปลื้มได้รูปผีเนาะ
พี่แล้วจะร้องอิ๊กอิ๊ก
ใช่ผีน้อยเนี่ยแกะ
หนูเริ่มแล้วนะคะ
ผีน้อยเนี่ยแกะยากมากเลยนะพี่ปลื้มวางไว้บนนี้
หนูดูเหมือนจะไม่ขาดนะคะ
มันจะแกะง่ายเชื่อพ่อ
ภาพนี้ง่ายมาก
พี่ปลื้มเร็วอ้าวพร้อมแล้วยังเด็กๆเริ่ม
พร้อมแล้วมาเลย
พี่หอมบอกพี่หอมจะเสร็จแล้วนะพี่ปลื้ม
ไหนล่ะเขาจับเวลาอยู่
จับเวลาอยู่นะ อีโออีโออีโอ ดูพี่ปลื้มมัวจะพูดอยู่พี่หอมจะเสร็จแล้ววะ
พี่หอมแพ้แน่
พี่หอมชนะแน
ไม่แพ้หรอก่
เลย
เอ้ยโดนมะม่วงอ่ะ
รสมะม่วงเหรอชอบหรือเปล่า ไม่ชอบเหรอ
ชอบกินทุกวัน
อ๋อชอบกินทุกวันเลย เอาพี่ปลื้มหนีอีกแล้ว เหมือนเราจะเจอคนแพ้อีกเลยฮะ
ไป กิน
แอบไปกินอีกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวตรวจความเรียบร้อยก่อนว้าวเสร็จแล้วพี่หอมพี่หอมชนะเดี๋ยวไปตามพี่ปลื้มก่อน
แอบไปกิน จะดึง อยากแข่งอีก
พี่ปลื้ม พี่ปลื้มใส่ปากไปอีกแล้วเพื่อนๆโอ้โหพี่ปลื้ม
อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม พี่ปลื้มมาทำผิดกฎตลอดเลยอ่ะเราจะทำโทษยังไงกับพี่ปลื้มดีพี่หอม
เอาแป้งมันตักหน้า
เอาแป้งมาปะหน้ากันดีกว่ามาเร็ว เราไปทำโทษคนแพ้กันเร็ว
ไป
ไหนอยู่ไหนไหน
อยู่ด้วยอยู่
นี่หรือเปล่าเปิดสิเป็นอันดาหรือพี่ปลื้ม
ในผ้าห่ม พี่ปลื้มค่ะ
เปิดเลยเปิดเลย เพื่อนๆดูนี่นะ เอามือผีโปะเลย <laughs> มาเลย มือผีจะมาลงโทษเจ้าแล้ว พี่หอมเร็วมาล็อกตัวไว้ <laughs> มือผีจะลงโทษเจ้าแล้ว <laughs> เฮ้ยระวังล้มมือผีจะลงโทษเจ้าแล้ว <laughs> มือผีจะลงโทษแล้ว ไหนดูพี่ปลื้มหน่อยเร็ว หน้าขาวเลย <laughs> สะใจใช่ไหม โอเควันนี้เราก็เล่นสนุกพอแค่นี้เนาะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้ววันนี้เป็นวันที่เราอยู่วันสุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้าเนาะ
แต่ว่า